ข้อที่เก้านะคะเด็กๆค่ะให้เด็กๆนะหยิบฝาขวดน้ำออกมาจากกล่องจำนวนแปดฝาค่ะ ระวางแบบนี้ด้วยนะแบบครูก้อยเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่าตอนนี้นะคะได้ฝาขวดน้ำแปดฝาเรียบร้อยแล้วค่ะต่อมานะให้เด็กๆนะหยิบหนังยางออกมาจากกล่องทั้งหมดห้าวงค่ะ วางคู่กันแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าตอนนี้นะคะมีฝาขวดน้ำแปดฝา มีหนังยางห้าวงนะคะเด็กๆช่วยคุณครูก้อยดูหน่อยค่ะว่าเด็กๆนะหยิบฝาขวดน้ำออกมามากกว่าหนังยางทั้งหมดกี่ชิ้นคะ อ่าเด็กๆดูค่ะเห็นไหมคะอ่ามีหนึ่งเท่ากันใช่ไหมคะ มีสอง มีสามมีสี่มีห้าเอแล้วตรงนี้มีหนังยางหรือเปล่าเอ่ย อ่าไม่มีหนังยางเท่ากับว่าเราหยิบฝาขวดน้ำออกมามากกว่าหนังยางกี่ชิ้นนะเดี๋ยวเรามาลองนับกันดูนะคะตรงที่ไม่มีหนังยางนะคะ หนึ่ง สอง สามใช่แล้วค่ะเราหยิบฝาขวดน้ำออกมามากกว่าหนังยางทั้งหมดสามชิ้นค่ะ